เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยนะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกเหมือนจะมีอัปเดตใหม่ที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเล่นกันง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือใหม่หรือว่าสายฟรีที่ดองเพชรก็ตามนะครับ การกลับมาของตู้ rerun ทั้ง สี่ ตัวละครที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยมาให้เราได้เปิดกันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทชิโร่ อิจิโกะบังไค ไอเซน หรือแม้กระทั่งงินก็ตามนะครับผมสำหรับใครที่ยังลังเล และยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยควรที่จะเลือกเปิดตัวไหน และสามารถไปต่อได้แบบคุ้มๆเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีแนะนำให้ด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซีการ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Bleach Soul Resonance จากทางร้านซีการ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ ในที่สุดเนี่ยวันที่เรารอคอยก็มาถึงสักทีนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่อาจจะดองกาชาหรือดองตั๋วเนี่ยไม่ทันนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมีตู้กาชา rerun เนี่ยผมให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวละครด้วยกัน เริ่มกันตั้งแต่อิจิโกะบังไคตัวแรกเลยนะครับ ตามด้วยโทชิโร่ไอเซน แล้วก็ทางฝั่งของอิจิมารุงินนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับผม รวมถึงการ์ดประจำตัวของตัวนั้นๆด้วย อย่างคอสแตมป์เนี่ยก็จะมีให้ครบสี่อันเลยถ้าเกิดใครขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไป ก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็เปิดหากันได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอัปเดตอื่นที่เพิ่มมาด้วยนะครับผม อย่างเช็คอินช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย ก็จะมีมาให้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้วันแรกเลยนะ นับไปอีก สิบสี่ วันนะครับผม โอ้โห ของที่ได้มันก็เป็นตั๋วกาชาที่รวมๆกันแล้วผมว่าน่าจะมีประมาณเกือบๆ สิบถึงยี่สิบ ใบเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน รวมถึงสมรภูมิฮูเอโกมุนโดด้วยนะครับผม ที่จะมีเพชรให้เราเนี่ยอยู่ประมาณเกือบๆแปดร้อย ก็แค่ลงดันทำนู่นทำนี่เรื่อยเปื่อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยแน่นอนนะครับ เหมือนอัปเดตกิจกรรมมาเพื่อรอทางฝั่งของเนลโท เพื่อที่จะเอามาใช้ในส่วนของสายทะลวงนั่นเองนะครับ และอัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือการอัปเดตเลือกตาประทับคอแบบจำกัดเวลานั่นเองนะครับผม ตาประทับคอของตัวละครเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกแล้วใช่ไหมว่าจะเอาตัวไหนนะครับ แล้วก็มีเรทออกที่มากขึ้น แต่ว่าคราวเนี้ยมันมีกิจกรรมพิเศษมา ไอ้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกตาประทับอันไหนก็ได้เลยหนึ่งชิ้นนะครับ ให้มันเนี่ยออกแน่นอน ก็คือมันจะมีเรื่องของความคืบหน้า เห็นไหมครับ อยู่ประมาณสองจุด เราสามารถได้ตาประทับหนึ่งใบเนี่ยที่เราอยากได้เนี่ยออกพร้อมกันสูงสุดนะครับ สองรอบ อันนี้คือไม่ได้ออกแบบสองชิ้นนะ หมายถึงแบบว่ารอบแรกออกไอเซนสมมุติเราเลือกไอเซนอย่างเงี้ยปุ๊บรอบแรกออกไอเซนแล้วรอบที่สองเรายังเลือกไอเซนต่อก็จะออกไอเซนอีกนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าแต้มความคืบหน้ามันถึงนะตรงนี้ก็ค่อนข้างดีหน่อยนึงสำหรับคนที่อยากจะเร่งในส่วนของตาประทับคอให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อที่ใครหลายๆคนเนี่ยจะได้มี damage ที่ค่อนข้างเยอะนะครับในการใช้งาน Core Stamp ตรงนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะความสามารถของสี่ตัวละครเนี้ยตัวไหนมันน่าใช้แล้วก็ยังสามารถที่จะเล่นและไปต่อได้อยู่นะครับผมเรามาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็คือทางฝั่งของอิจิโกะบังไคนั่นเองอิจิโกะบังไคเนี่ยอยู่ทีมสายฟาดฟันที่มีอุราระคิสึเกะแล้วก็คุจิกิเบียคุยะอยู่ด้วยนะครับผมความสามารถของอิจิโกะบังไคเนี่ยจะเน้นเรื่องของการโจมตีแยกย่อยแล้วก็เน้น damage จาก ulti นะครับที่เยอะมากๆเลยยิ่งถ้าเกิดเราบิ้ว การโจมตีแยกย่อยได้แล้วก็บิวในเรื่องของการชาร์จ ulti ที่เร็วขึ้นเนี่ยจะทำให้อิจิโกะร่างเนี้ยทำ damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยแต่หลายคนก็อาจจะมองข้ามไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตู้แรกเลยอะแล้วมันผ่านมาประมาณสี่เดือนแล้วเพิ่งจะมี rerun นะครับเลยทำให้เราเนี่ยเปิดสลาคีทิ้งไปแล้วด้วยเพราะว่าสายฟาดฟันเพิ่งจะเข้ามาอีกหนึ่งตัวนั่นเองเลยทำให้คนเนี่ยอาจจะมองข้ามกันไปเยอะนะครับอีกทั้งเนลโทเนี่ยดันไปเป็นสายกลยุทธ์ของทีมทะลวงซะอย่างนั้นนะครับเลยทำให้ตัวอิจิโกะเนี่ยอาจจะมีบทบาทน้อยเพราะว่าหลายคนเนี่ยคงจะเลือกเล็งไปทางอิจิโกะฮอลโลไปเลยนะครับเพราะว่าก็น่าจะเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วด้วยรวมถึงอูคิวราที่เป็นสายกลยุทธ์แน่ๆแล้วละครับถ้ามาทรงเนี่ยนะอาจจะเป็นของทีมสายฟาดฟันด้วยที่อาจจะมาทดแทนเบียคุยะนั่นเองทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าเนี่ยน่าจะกำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะไปลงสายไหนกันดีอย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะไปเลือกเนลนะครับผมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับถึงไปเลือกนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันสำหรับคนที่จะเล่นอิจิโกะบังไคนะครับผมบอกได้เลยว่าก็ยังเป็นตัวที่โดดเด่นแล้วก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันแต่อาจจะปลดล็อก C หรือว่าอัพ Core Stamp มาไม่ค่อยเยอะก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยอัพ ซี สาม แล้วก็ในส่วนของตาประทับเต็มตัวเลยก็คือขั้นห้าไปนั่นเองส่วนตัวถัดไปเนี่ยก็คือฮิสึกายะโทชิโร่นั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยตัวนี้นี่คือโดนบดบังโดยไอเซนโซสึเกะแบบเต็มขั้นเต็มหน่วยเลยคือถ้าไม่เอาตัวนี้มาเนี่ยเอาไอเซนมาแค่ตัวเดียวก็ยังสามารถทำ damage ได้อย่างเต็มที่อยู่ดีนะครับผมฮิสึกายะนี่เหมือนเป็นตัวล้อหลอกให้เราเนี่ยเสียเพชรในช่วงแรกเท่านั้นเองเลยทำให้คนเนี่ยไม่ได้เปิดโทชิโร่กันเยอะถ้าไม่ใช่ตัวอวยนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือไอตัว damage ผิดปกติอะที่ตอนแรกน้ำแข็งมันมีใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยมันเอาออกไปแล้วเนี่ยเลยทำให้โทชิโร่นี่คือมี damage อย่างเดียวเลยนะครับ pure ๆที่ไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของ damage ผิดปกติเข้ามาช่วยด้วย damage ก็ยิ่งถดถอยเข้าไปอีกนะครับแล้วตัวนี้นี่คือไม่ใช่ลูกรักของเกมนี้อย่างแน่นอนเนื่องจากว่า ไอตัวเศษกระจกตาประทับเนี่ยไปใช้ของกรนะครับที่ตัวเกมเนี่ยมีให้อยู่แล้วตั้งแต่ Day one นั่นเอง ไม่ได้มีเศษกระจกพิเศษเป็นของตัวเอง อันนี้ก็ค่อนข้างน้อยใจอยู่สำหรับ main อย่างผมที่มีโทชิโร่อยู่ในทีมนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองของผมเนี่ยถ้าใครอยากจะเปิดโทชิโร่เนี่ยไปเปิดตัวถัดไปดีกว่านะครับ และตัวถัดไปเนี่ยก็แน่นอนไอเซนโซซุเกะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจับฉ่าย จับฉ่ายที่นี้ก็คือไปได้แทบจะทุกทีมอ่ะแล้วก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เล่นได้ตามขั้นตามหน่วยของมัน แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะอัดให้สุดเนี่ยมันก็ต้อง ซี หก แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกง แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์ไต่หอ คอนเทนต์สนามรบอะไรต่างๆนานานะครับผม หรือว่าคอนเทนต์ตีบอสนั่นเอง และช่วงนี้มันมี auto ด้วยเนี่ย เราเปิด auto แล้วก็ปล่อยชิลได้เลยแทบจะทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับคนที่เป็นสายฟรี แล้วงบไม่ค่อยเยอะ อยากจะเปิดสักตัวหนึ่งให้มันแบบจบเจ้าไปเลย ไม่ต้องไปเปิดอะไรให้เยอะแยะมากมายไปรอตัวอวย อย่างอิจิโกะฮอลโลหรือว่าตัวอื่นที่เราเนี่ยกำลังรออยู่แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับสำหรับไอเซนนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของไอเซนอยู่แล้วเนี่ย ก็ไปเปิดตัวถัดไปอย่างงินกันต่อดีกว่านะครับ งินนี่เป็นตัวละครที่ผมไม่ได้มีในทีมเลยนะ แค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายแทงทะลวงแล้วนะครับ สายแทงทะลวงตอนนี้เนี่ยมีทั้งโทเซนแล้วก็อิคาคุอยู่ใช่ไหมครับผม เลยอาจจะมองว่าสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ อยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ลองเปิดงินนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยคือค่อนข้างเกินเบอร์มากๆ คือแน่นอนว่าเป็นตัว damage ตัวเดียวในทีมแทงทะลวงนะครับผมที่เป็นระดับ limited นะ ถ้าไม่นับอิคาคุนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ อีกทั้งกลยุทธ์เนี่ยยังเป็นโทเซนด้วย แล้วลองคิดสภาพดูถ้าเนลโทเข้ามานะครับ โทเซนเนี่ยไม่ได้ถูกเอามาใช้งานเนี่ย ความสามารถมันจะดีดหรือว่าฉีกกระชากอาจจะหนีสายฟาดฟันไปนิดนึงด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นตัวงินเนี่ย ผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าตอนเนี้ยเนลมันกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ วันที่ สิบเก้า ที่ ยี่สิบ นี่เอง ใครที่แบบกำลังรอทีมแทงทะลวงอยู่ อยากเล่นแบบ damage เดือดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเนลโทแล้วจบด้วยมัตสึโมโตะรางิคุนะครับผม มัตสึโมโตะรางิคุเนี่ยเหมือนจะแจกฟรีแล้วก็มีของมีอะไรให้เราอัพเนี่ย แทบจะตันกันแบบแน่นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรปูทางให้เราได้สบายเท่ากับทีมสายแทงทะลุอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะเปิดตัวไหนเนี่ยลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ